ครับมาดูรถลื่นนะครับ ขึ้นไม่ได้ ฝนตกนะครับขนทั้งฝน <laughs> ดูล้อหมุนนะครับ อ๋อ เอา ว้าว จะได้แล้วไม่ได้โอ้มันลื่นเกิน โอ้ได้แล้ว เกตทางเอาน้ำออกนะครับ ฝนตกนะครับนี่ ฝนตก อันนี้ที่กระจกผมมันไม่เปียกเพราะผมใส่หมวกนะครับใส่หมวก มันเลยไม่เปียก เอาละครับดูเดก้าอีกคันนะครับขึ้น โอ้ ไอตัวนั้นติดตั้งแต่ยังไม่ขึ้น <laughs> ลื่นนะครับ ฝนตกนะครับเลยลื่น ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นฝนแบบตกโปรยๆนะครับ แต่นี่ผมใส่ฟิล์มมืดนะครับ มองไม่เห็น ตกโปรยๆนะครับ โอ้นั่นขึ้นมาแล้วครับ โอ้ โอ้แรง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  แรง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  โอ้ขึ้นได้ <laughs> เออขึ้นได้ละ